สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Undecember นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็น Action Hack and Slash Style เดียโบ นั่นเองนะผู้ชมครับนะตอนนี้ก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แต่ว่ามีแค่เวอร์ชั่นภาษาเกาหลีเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของตัวภาษาอังกฤษต้องรอเวอร์ชัน global นั่นเองนะครับ แล้วก็ในช่วงทดสอบที่ผ่านมามีภาษาไทยด้วยนะครับ แน่นอนนะครับ ในอนาคตน่าจะเข้า store ประเทศไทยเนาะเดี๋ยวทีนี้นะครับเรามาดูบรรยากาศนะครับ อันนี้จะเป็นตัวบรรยากาศกราฟิกภายในเกมจริงๆนะท่านผู้ชมครับ ตัวเลเวลร้อยก็จะเป็นช่วง prologue ของต้นเกมเนาะส่วนเกมนี้จะมีอะไรยังไงนะครับ ก็คือในช่วงแรกอะครับ เราก็เล่นแบบไม่มีลงไม่มี rune อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวว่าเวลาเราเล่นไปนานๆนะครับ ขึ้นอยู่กับเราจัดเซต rune เหมือนเราเล่นเดียโบเนาะสำหรับใครที่เคยเล่นเดียโบครับ มันจะมีการจัดเซต rune เซตต่างๆ อาวุธที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นเล่นเวทเล่นอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เราที่เราดูอยู่ก็จะเป็นตัวขวานเห็นไหมครับ นี่ดู skill ครับ นี่ หมุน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  นี่ นี่ครับผม เป็นไง เป็น เป็นไงล่ะ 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 บอส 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 เอาอยู่ไหม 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 เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็จะเป็นอาวุธชิ้นแรกนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวอาวุธชิ้นถัดไปเลยนะครับ เขาจะให้เราเล่นอาวุธทุกชิ้นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยว่าชอบอะไรนะครับ นี่ยังเล่นเป็นขวานอยู่เนาะ นี่ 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 นี่ครับ นี่ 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 นี่ครับ กดปุ๊บ ทีนี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนในส่วนของอาวุธนะครับ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังฟาร์มไม่หมด นี่ครับ อาวุธเปลี่ยนละ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นธนูแล้วนะ นี่ ดูดิ ว้าว แล้วก็ใส่ธนู แล้วก็ใส่ rune เกี่ยวกับพวกสายธนูอะไรแบบนี้ ผมว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าเล่นนะ ในส่วนของตรงนี้เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ ว่าชื่นชอบอะไร นี่ ฟึบ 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 โอ้โห ยาวไปครับ ดูดิ skill ของธนูครับ อืธนูพิษครับ โอ้โห ดูดิ burn burn พิษด้วยนะครับ burn เลือดแบบสนุกสนานเลยนะ <laughs> สำหรับอาชีพธนูนะ เลือดสาดครับ เลือดสาดครับ เลือดสาด โอ้โห อันที่สองนี้แบบแจ่มมากๆเลยท่านผู้ชม ผมชอบไอ้เนี่ยเลือดพิษอะ เดี๋ยวดูดิ นี่ นี่เวลร้อยนี่ อันนี้คือเวลร้อยของครบนะครับ น่าจะโหดจัดๆเลย <laughs> ดูดิ skill ได้รัวๆเลยนะครับ cooldown ไม่มีเพราะว่าเขาให้เราทดสอบไง มันก็เลยแบบดูแบบ สนุกสนานอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปเล่นจริงเราได้เล่นในพวกแบบตัวละครแบบไก่กาปลากระป๋องนะครับในช่วงแรกเนาะ แล้วก็ค่อยสะสมในส่วนของพวก rune ฟาร์มของต่างๆ ตามเนื้อเรื่องของตัวเกมอะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ ดูดิ แต่ภาพอะดูดีมากเลยนะ อืม ดูบอสครับ โดนเข้าไปหน่อย โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับ นะ เดี๋ยวเราเดินไปอีกนะครับ มันก็จะให้เราเล่นอีกสายอาชีพหนึ่งเนาะ นี่ครับ มารับของตรงนี้ก็คืออาวุธอีกชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวเราดูกันนะครับ มันเป็นอะไร นี่มาแล้ว <coughs> นี่ครับ mage โอ้ ดู skill ครับท่านผู้ชม เหมือนช่วงแรกอะ่ะ เราเออเหมือนคิดได้เลยนะว่าเราควรเล่นอะไรใช่ไหม อันนี้แล้วแต่ชอบนะว่าชอบ mage ชอบธนู ชอบในส่วนของตัวอาวุธโจมตีระยะประชิด อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ โอ้โห โอ้แม่เจ้า อะไรจะขนาดนี้ <coughs> ดูครับ นี่ ส่วนระบบเกมอื่นๆนะครับ เดี๋ยวตัวเกมมันจะค่อยๆสอนเพื่อนๆเองนะครับนะในส่วนของตัวระบบต่างๆเนาะที่เหลือก็ถ้าไม่เข้าใจก็ต้องใช้แอปแปลภาษาในการแปลนะครับ พวกระบบ rune ต่างๆเนาะ เพราะว่ามันต้องอ่านในส่วนของ status rune นั่นเองนะผู้ชม เดี๋ยวลงมาด้านล่างก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นอาวุธชิ้นสุดท้ายหรือเปล่านะ หรือว่าตัวเนี้ยอันที่สามเนี่ยจะเป็นชิ้นสุดท้ายนะผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน หลังจากจบในช่วง prologue แล้วนะครับ ก็จะมีการสร้างตัวละครเกิดขึ้นนะท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาแล้วหน้าการสร้างตัวละครเนาะก็จะมีให้เราเลือกในส่วนของตัวละครผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะผู้หญิงนี่ก็ดูดีนะครับ โอเคกดสร้างปุ๊บมี preset ให้เราเลือกอ่าประมาณหนึ่งนะครับ ทางด้านขวามือเนาะ นะครับประมาณหนึ่งเช่นเราเลือกแบบนี้ใช่ไหมครับ มีสีผิวเนาะเราชอบแบบไหน ก็จัดไปตามที่ท่านผู้ชมชอบเลยนะครับทรงผม แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็มีสีผมด้านล่าง น่าจะหมดแล้วมั้งเซตได้แค่นี้มั้ง <laughs> ใช่ไหมได้แค่นี้แหละ โอเคครับผม ทีนี้เรามาอยู่ในเมืองแล้วนะครับนะ ทีนี้นะครับวิธีการเล่นของเกมนี้มันจะมี quest อยู่บริเวณด้านขวามือตรงนี้ท่านผู้ชม เราแตะที่ quest ได้เลยเนาะมันจะเดินให้แบบนี้เห็นปะเออมันจะเดินให้แบบนี้ นี่เอ้ยมีจดหมายมา มีจดหมายมาไปไหนละหายไปไหนละอ่ะเดิน quest ก่อนนะครับ มันจะเดินมาที่ เอ็น พี ซี ให้แบบนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม <coughs> โอเค เสียงผมเริ่มไปแล้ว <laughs> พูดไปพูดมาแล้วเสียงชอบไปนะเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นลักษณะการเดิน quest ให้แบบนี้นะผู้ชม เนี่ยแล้วก็ตัวแบบเนี้ยคือมันจะส่งเราไปต่อสู้ในเมืองถัดๆไปอะไรทำนองนี้นะครับนะก็เนี่ยก็จะเป็นเมืองบริเวณด้านนอกนะ ถ้าสมมติว่า เราอยากจะมาเล่นเนาะก็มา test พวกสกง skill อะไรแบบนี้นะมาต่อสู้กับ mission ด้านนอกนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว mission นะเราน่าจะเห็น gameplay กันไปคร่าวๆแล้วแต่ผมขออนุญาตกลับมาที่ตัวเมืองแล้วกันนะครับจริงๆตรงนี้เราสามารถดูตรงไหนได้อีกนะครับมันสามารถกดบริเวณด้านขวาบนตรงนี้ได้นะครับเนี่ย ที่เป็นรูปดาวอ่ะเออมันก็จะเป็นพวก จุดต่างๆเช่นเราไปทำ quest เราอยู่ตรงนี้เราไปทำ quest ตรงนี้เราไปทำ quest ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆนะครับเป็นจุดๆไปเนาะสามารถ warp ไปที่แท่น warp แต่ละจุดได้นะครับอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราเปิดแท่น warp ตรงนี้แล้วเราก็ warp ไปตรงนี้เราก็เดินไปตรงนี้อะไรแบบเนี้ยเนาะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆเฉยๆนะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับในเมืองนี้มีอะไรบ้างนะครับในเมืองนี้ก็จะมีพวก เอ็น พี ซี ต่างๆนะครับอย่างเช่น เอ็น พี ซี ที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะมี เอ็น พี ซี เกี่ยวกับตัวนี้นะครับการขายพวกอาวุธต่างๆนะครับเราอยากจะซื้อ ชุดกรงชุดเกราะรองเท้าเครื่องแต่งกายนะครับมีขายเนาะแล้วก็การอัปเกรดหรืออะไรแบบนี้นะครับก็สามารถทำได้ที่ตรงนี้เลยนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้เราเอาชุดลงไปใช่ไหม เรากดเลย ของไม่พอใช่ไหมเนี่ยอ่าพอดีอ่านเกาหลีไม่ออกนะครับก็ต้องขออภัยอ่าณจุดๆนี้ด้วยนะครับส่วนเมนูที่สามตรงนี้ก็จะเป็นเมนูเอาของที่เราไม่ได้ใช้แล้วครับเอามาย่อยสลายเอาพวกวัตถุดิบใหม่ๆแบบนี้เห็นปะเออวัตถุดิบพวกนี้เอาไปใช้ในการบวกตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีวัตถุดิบในการใช้บวกตรงนี้อยู่เนาะ <coughs> ประมาณนั้นส่วนถ้าถามว่าเกมนี้มันสามารถเล่นกับเพื่อนได้ไหมนะครับก็จะมีในส่วนของด้านซ้ายล่างตัวนี้เนาะ ซ้ายล่างนะครับซ้ายล่างใต้ชื่อครับมันอยู่ซ้ายบนแหละซ้ายล่างใต้ชื่อแล้วก็กดบวกในส่วนของตัวเพื่อนนะครับมันจะมีระบบค้นหาสองแบบเนาะก็คือสร้างปาร์ตี้ แล้วรอให้ผู้เล่นอื่นเข้ามาหรือสร้างปาร์ตี้ แบบอัตโนมัตินะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็รอสร้างหรือ เรากดที่ชื่อผู้เล่นอื่นแบบนี้นะครับเราสามารถเชิญเขาเข้าปาร์ตี้เราได้นะครับเราสร้างปาร์ตี้แล้วก็รอเขาตอบรับนะถ้าเขาตอบรับก็สามารถเข้ามาในปาร์ตี้เราได้อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับต่อมานะครับ ด้านขวาบนเลยนะครับขีดสามขีดเนาะแล้วก็มาเมนู skill ตรงนี้นะครับปกติไอ้ skill มันจะอยู่ด้านขวามือบริเวณตรงนี้นะครับแล้วเราก็ลากลงมาในช่องนะครับเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีเกี่ยวกับพวกตัว หินเวทหรืออะไรแบบนี้นะครับเอา skill มาต่อกันมันจะเพิ่ม buff พิเศษเนาะแล้วก็เมนูที่ใช้ skill ก็จะอยู่ ด้านซ้ายบนนะครับเมนูที่สองนะครับอันนี้ก็จะเป็น skill ที่เรามีจริงๆนะครับมันขึ้นอยู่กับอาวุธที่เราใช้ด้วยนะท่านผู้ชม ก็คือสมมติว่าเราใช้อาวุธ แบบหนึ่งแล้วเราใช้ skill คนละแบบมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ มันต้องใช้อาวุธ เดียวกันกับ skill ที่เรามีนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องอ่านดูเนาะเดี๋ยวมันจะปลดล็อกเรื่อยๆนะครับสำหรับตรงนี้เนาะแล้วเมนูอื่นๆมีอะไรอีกนะครับมีในส่วนของตัวเมนูที่สามตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการอัพ status ของตัวละครเนาะ เออมันเป็นภาษาเกาหลีนะครับอยากเข้าใจลองใช้ Google Translate นะครับแปลเกาหลีเป็น อังกฤษหรือว่าแปลเกาหลีเป็นไทยดูนะครับโอเคครับผมก่อนที่เราจากกันไปนะครับเรามาดูการตั้งค่ากราฟิกสักเล็กน้อยนะครับไปที่ขีดสามขีดด้านขวาบนเลยนะครับแล้วก็มารูปฟันเฟืองเนาะมาเมนูที่สามนะครับซ้ายสุดตรงนี้ก็คือกราฟิกที่ต่ำที่สุดนะครับแล้วก็ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็สูงสุดนะอยากได้ต่ำสุดนะครับเดี๋ยวลองดูนะ นะครับตัวกราฟิกก็จะเปลี่ยนไปดูตัว texture ตัวเมนูต่างๆก็จะเริ่มไม่ค่อยชัดแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับมาเมนูที่สามลองปรับกลับไปที่ความชัดนะจิ้มให้โดนนะบางทีมันไม่ไปเห็นปะความชัดจะค่อนข้างแตกต่างกันเนาะก็ประมาณนี้ใครสนใจเกม Action Hack Slash Style เดียโบล ก็สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม